只此今生就这样已足够。
ตอนที่สามสิบหก ยุทธ์ไร้ที่สอง ก่อนหน้านี้ บนผืนทรายเวิ้งว้างห่างไกลบริเวณรอยต่อโยโจและเหอโจ เงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้น เป็นเด็กชายสวมชุดหนังเก่าโทรมผูกผ้าขาวบนศีรษะ กำลังตะโกนต้อนฝูงแกะ พื้นที่ชายแดนแห้งแล้ง ดีที่เทียบกับฤดูอื่น ยังมีหญ้าฤดูใบไม้ผลิที่อุดมสมบูรณ์ แต่กระนั้นแกะแก่หกเจ็ดตัวยังคงผอมแห้งและสกปรกดูแล้วเหมือนคนชราใกล้ตาย หว่างเอวเด็กชายมีเชือกฟางผูกรัดไว้ต่างเข็มขัด ใบหน้าซูบผอม ผิวพรรณดำคล้ำ หนีบไม้ต้อนแกะตรงรักแร้ ถือแส้ต้อนแกะก่อค่ำคล้าในมือ เดินบ้างหยุดบ้างพร้อมฝูงแกะกินหญ้า พอหยุดเดิน ก็คาบแส้ต้อนแกะไว้ในปาก สองมือถือไม้กวัดแกว่งเปะปาก บางครั้งเลียนแบบท่าตวัดไม้ต้อนแกะของผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน ไม่นานต่อมา ห่างออกไปสิบลี้ทางทิศใต้ เด็กชายก็เห็นเหตุการณ์หน้าอกสั่นขวัญแขวน แผ่นดินสั่นสะเทือน ทรายเหลืองปลิวคลากคลุ้งตลบว่อน ประเดี๋ยวฟ้าแลบแปลปราบฟ้าร้องคลั่นคลืน ประเดี๋ยวเมฆจางลมบางเบา ด้วยความอยากรู้อยากเห็น คิดว่าฝูงแกะคงไม่เดินหลงทาง เด็กชายถือแส้และไม้ต้อนแกะวิ่งไปทางใต้ ใบหน้าเหลืองซูบแต่กำลังเท้าไม่นับว่าอ่อนแอ เด็กชายค้อมเอวพุ่งตัววิ่งไปข้างหน้า ความเร็วฉับไวผิดธรรมดา ระหว่างวิ่งหอบแหกหลายครั้ง บริเวณไม่ไกลนักพลันระเบิดแตกราว การหลบเลี่ยงเพศภัยเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ เด็กชายใช่ว่าไม่คิดหมุนตัววิ่งแจ้นกลับไป แต่ด้วยนิสัยดื้อรั้น จึงสะกดกั้นความหวาดกลัว กัดฟันวิ่งลงใต้ต่อไป เด็กต้อนแกะวิ่งเข้าใกล้สนามประลองอย่างไม่ประสีประสา จิตวิญญาณสีเฟื่องเหนียนลอยล่องมาถึง เสาะหาหวงหลงซื่อและแม่นางเฮอเฮอ เมื่อหวงสามเอกเห็นสภาพการเช่นนี้ อดประหลาดใจไม่ได้ ฟานอ๋องมากอำนาจบารมียิ่งใหญ่ของหลีหยาง จะต้องสิ้นไปทั้งอย่างนี้จริงหรือ เพิ่งเป็นฮ่องเต้ในถิ่นตะวันตกเฉียงเหนือได้ไม่กี่วันเชียว มรณาได้อย่างเกลิกกอง ประลองตัดสินชี้ชะตาเป็นตายกับหวังเซียนจือ ผู้คนชื่นชมกับคำว่าแม้พ่ายแพ้แต่มีเกียรติ คงไม่มีผู้ใดชื่นชอบกับคำว่าแม้ตกตายแต่มีเกียรติกระมัง หวงหลงซื่อนั่งขัดสมาธิ กอดกระชับบุตรสาวโง่เขลาไว้แนบอกอย่างเบามือ ออกจะทอดถอนใจ ในเมืองไทอัน เขาทำนายการตัดสินใจเลือกของเวินหัวมือกระบี่พเนจรไม่ได้ คราวนี้ก็ทำนายการตัดสินใจเลือกระหว่างความเป็นความตายของสีเฟิ่งเหนียนไม่ได้ แต่ไม่ว่าอย่างไรหนุ่มแซ่สีก็ยังคงมาตามนัด สีเฟิ่งเหนียน ที่มีหนึ่งวิญญาณจิตสองวิญญาณกายสองคน แยกกันกุมมือเจียเจียเจีย ถ่ายทอดพลังชีวิตครั้งสุดท้ายให้นาง พยายามชำระล้างกระแสเคราะห์ที่ปลูกเพาะโดยนักพจชราเขาหลงหู ใบหน้าของแม่นางน้อยค่อยๆดีขึ้น เริ่มแดงเปล่งปลั่ง หวงหลงซื่อเดินทางมามาก พบผู้คนเรื่องราวมาไม่น้อย ลอบเข้าเปยเหลียงหลายครั้ง ไม่เพียงเห็นเฉินจือเป้าดีกว่าสีเฟิ่งเหนียน ถึงขั้นชื่นชมหยวนจั่วจง มากกว่าซื่อจือเตี้ยนเซี่ยที่ข้างนอกสุกใสข้างในเป็นโพรง ในสายตาหวงหลงซื่อ ซ่อนความแหลมคมสร้างมลทินให้ตนเองไม่ใช่วิธีสูงส่งหน้าเลื่อมใสอันใด หมอนี่เกิดมาสูงศักดิ์ แบกรับชื่อเสียงเฉาโฉถูกด่าว่าสักหน่อยจะเป็นไรไปเล่า ถูกลอบสังหารไม่หยุดหย่อน ก็เป็นชะตากรรมที่เขาพึงมี หากจะเอ่ยถึงตอนจบแสนชอกช้ำอนาถ ราษฎรในเมืองเซียงฝาน ที่ถูกย่าตนเองโยนลงในหม้อต้มไม่อนาถหรือ ช่วงบ้านแตกสาแหรกขาด บ้านเมืองล่มสลาย เด็กที่ถูกพ่อแม่ใจร้ายช่างขายไม่อนาถหรือ เอ่ยถึงตัวอย่างใกล้ตัว บุตรสาวที่อยู่ในอ้อมอก ชาติกำเนิดก็อนาถ สรรพสัตว์ล้วนทุกข์ ทุกส่วนมากไม่อาจพรรณนา ตอนแรกมองว่าเป็นเรื่องสมควรแล้วที่สีเฟิ่งเหนียนลงมาช่วยขวางหวังเซียนจือ เพราะเดิมทีเขาก็ติดค้างบุตรสาวตน ถึงขั้นมองว่าสีเฟิ่งเหนียนเจ้าเล่ห์ คิดใช้การนี้เพื่อหวังให้ตนยื่นมือช่วยเหลือ แต่เมื่อสถานการณ์ใหญ่กำหนดมั่นแล้วหวงหลงซื่อถึงประทับใจอย่างแท้จริง เอ่ยถามเสียงเบาว่า ไม่เสียใจภายหลังหรือ สีเฟิ่งเหนียนในร่างพลังของเกาสู้ลู่ส่ายหน้าแล้วยิ้ม แม้เอ่ยปากแต่ไร้ซุ้มเสียงแต่เพียงพอให้หวงหลงซื่อรู้ความหมายคร่าวๆที่เร่งรุดมา นอกจากมาตามที่นัดหมายแล้ว ก็เพราะรู้ว่าต่อให้ทุ่มสุดกำลัง ก็สู้หวังเซียนจือไม่ได้ ในเมื่ออย่างไรก็คือความตาย มิสู้ให้มีคนรอดเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง ผู้อาวุโสไม่ต้องคิดสลับซับซ้อนเกินไป ทั้งสองคนสนทนาโต้ตอบไปมา เหตุใดเจ้าไม่หลบในทัพชายแดน เลี่ยงไม่ต่อสู้ ต่อให้หวังเซียนจือร้ายกาจก็ต้องสังหารจนมืออ่อนถึงได้พบตัวเจ้า เคยคิดอย่างนี้อย่างแท้จริง เพียงแต่หากทำเช่นนี้จิตใจของกองทัพที่กว่าจะรวมขึ้นมาได้คงระส่ำระสาย ยิ่งกว่านั้น หากหวังเซียนจือเกิดโทสะเลือกลอบสังหาร ข้าก็หลบไม่พ้นอยู่ดี ยิ่งมีใจหวาดหวั่นต่อการศึก ร่างพลังของเกาสู้ลู่ก็ยิ่งปฏิเสธข้า ถึงตอนนั้น ขอเพียงหวังเซียนจือจับตัวได้ ต่อให้อีกภาคที่มีหนึ่งวิญญาณจิตสองวิญญาณกายกลับมาแต่ไม่มีร่างแท้ ยิ่งกำหนดมั่นแล้วว่าต้องตกตายแน่นอน เทียบกับการตายอย่างขี้ขลาด ไม่สู้ต่อสู้อย่างองอาจผ่าเผย อยู่รอดต่อไปก็ดีที่สุด แม้ต้องตายไปแต่ด้วยจิตใจกว้างขวางอย่างหวังเซียนจือ คงไม่ป่าวประกาศว่าเปยเลียงอ๋องคนใหม่ตายด้วยน้ำมือเขา ถึงตอนนั้นเปยเลียงอ๋องตัวปลอมที่มีหน้าตาเหมือนข้าก็มีที่สำแดงฝีมือแล้ว เป็นคนใกล้ตายแล้ว ยังคิดให้สกุลสีรักษาประตูตะวันตกเฉียงเหนือเพื่อราชสำนักต่อไปอีกหรือ วาจาคนใกล้ตายล้วนเป็นความจริง ดูท่า เมื่อก่อนข้าใช้จิตใจของคนถ่อยไปประเมินวิญญูชนแล้ว ย่อมไม่ใช่รักษาการประตูแผ่นดินเพื่อโอรสสวรรค์สกุลเจ้า ถึงขั้นไม่ใช่ทำเพื่อราษฎรจงหยวน ก็แค่กิจการของครอบครัวที่สีเซียวส่งต่อให้ ข้ารับปากว่าจะแบกรับไว้ ง่ายดายเพียงเท่านี้ เหนือกว่านั้น ก็คือทางใต้ประสบเคราะห์มีคนตายน้อยลง อย่างไรก็เป็นเรื่องดี ก่อนหน้านี้มีเฉินจือเป้า ต่อมาก็มีหวังเซียนจือ สองมหาบรรพตนี้ไม่ต่ำกว่าสีเซียวและจางจี้ลู่ที่ฮ่องเต้สกุลเจ้าเผชิญหน้า บนคนความแค้นที่แฝงอยู่ภายใน เจ้ากระจ่างแล้วหรือ ลดทอนอำนาจฟานอ๋องเป็นแนวโน้มของสถานการณ์ใหญ่ เพียงแค่สกุลเจ้าและสกุลสีต่างยืนตรงกันข้ามกันเท่านั้น ข้าไม่เคยปฏิเสธว่าท่านนั้นในเมืองไทอันเป็นมหาราช ตรงกันข้าม เขาไม่เพียงบุกเบิกแผ่นดินได้เหมือนบรรพชน ยังทำให้ราชสำนักรุ่งเรือง แต่จะให้จางจี้ลู่ไม่มีจุดจบที่ดี น่าจะเป็นการกระทำทวนกระแส ลูกหลานปุถุชนเข้าสู่ราชสำนักไม่ขาดสาย เบียดบังตำแหน่งของตระกูลผู้มีอำนาจบารมี มิใช่เขาแรงเดียวจะต้านทานได้ ผู้อาวุโสใช้เวลา ยี่สิบ ปีไถพวนผืนนาชุนชิว หลี่อี้ซันอาจารย์ข้าเอ่ยชมไม่ขาดปาก ปีสุดท้ายของราชศกยงหุย ผู้อาวุโสแฝงตัวเข้าเปยเหลียงครั้งที่สาม หลังจากพบเฉินจือเป้าแล้ว สีเซียวเคยโยกย้ายกำลังแหลมคมกว่าครึ่งของชุมชนฝูสุย และทหารม้าเกราะเบาชิวสุยเจ็ดร้อยนาย ให้ลู่ชิวเอ๋อและหลิวเหยียนปิงนำขบวนด้วยตนเอง จะรั้งผู้อาวุโสไว้ให้ได้ แต่อาจารย์ข้ายืนกรานขัดขวาง ถึงไม่ได้เคลื่อนกำลัง มีเรื่องแบบนี้ด้วยหรือ อืม มีแต่คนยกย่องชื่นชมข้าเป็นการส่วนตัว มีเพียงหลี่อี้ซันที่นิยามว่า ปณิธานแห่งผู้สูงส่ง ความสามารถล้ำโลกา ถึงนับว่ากล่าวได้ตรงเป้า เจ้ารู้หรือไม่เพราะเหตุใด ไม่รู้ ระหว่างสนทนา สีเฟิ่งเหนียนอีกสองคน หนึ่งช่วยดูดกลืนกระแสข้อภายในร่างของแม่นางเฮอเฮอ อีกหนึ่งช่วยถ่ายทอดฟื้นฟูพลังชีวิตให้นาง หวงหลงซื่อยิ้มเล็กน้อย กล่าวว่า ไม่รู้ไม่เป็นไร ก่อนยื่นแขนไปเขียนบนพื้นทรายราบเรียบข้างขา จวนโหจุดไฟ บ้านยาจกเห็นเป็นจันทรา เทศกาลโคมไฟอย่างเดียวกัน มองได้สองแบบ จากนั้นพึมพำว่า ลึกซึ้งและมีรสชาติ สีเฟิ่งเหนียนในภาคผู้ลืมเลือนทุกข์ก็พยักหน้า หวงหลงซื่อใช้นิ้วต่างผู้กัน ใช้ผืนทรายต่างกระดาษต่อไป เขียนวลีที่สองว่า เรื่องปรับทุกข์เอ๋ยได้แค่สองสาม ปลาในน้ำย่อมรู้อุ่นหรือหนาว เรื่องทุกข์ใจมักมีแปดเก้า เข้าวสันไม่สนดอกบานร่วง สีเฟิ่งเหนียนที่หยิบยืมกระบี่ไม้ท้อของหวังเสี่ยวผิงยิ้มรับ หวงหลงซื่อเขียนวลีที่สาม จำนวนไร้ที่สิ้นสุด มนุษย์ไร้พิบัติยาวนาน จากนั้นก็เงยหน้ามองสีเฟิ่งเหนียน สีเฟิ่งเหนียนในร่างพลังของเกาสู้ลู่พยักหน้า แล้วส่ายหน้า หวงหลงซื่อก็มองบุตรสาวเอ่ยเสียงเบาว่า ข้าเคยหลอกใช้เวินหัวเล่นงานเจ้า เจ้าไม่คิดแค้นหรือ จะไม่คิดแค้นได้อย่างไร เพียงแต่ความแค้นมีเล็กใหญ่ แก้แค้นก็มีลำดับก่อนหลัง ยังไม่ทันแก้แค้นเท่านั้น สมควรเป็นเหตุผลนี้ หวงหลงซื่อพยักหน้า หวังเซียนจือในฐานะอันดับหนึ่งในใต้ล่า อายุเป็นร้อย แต่สุดท้ายรังแกรุ่นหลังอายุไม่ถึงสามสิบ เป็นการกระทำที่ใจแคบไร้เมตตา สีเฟิ่งเหนียนผู้ลืมเลือนทุกถือทวนบัดดล มองแม่นางเฮอเฮอด้วยสายตาอ่อนโยน แต่ละคนมีวิธีใช้ชีวิตของตน แต่มีหลักการเหตุผลบางอย่างที่เหมือนกัน แต่หวังเซียนจือมีคำหนึ่งอุดวาจาของทุกคน กำปั้นของเขาแข็งแกร่ง ไม่ฟังเหตุผลของคนอื่น ในเมื่อข้าแพ้แล้ว จึงไม่อาจกล่าวถึงเหตุผล กล่าวถึงตรงนี้ แม่นางเฮอเฮอจะฟื้นขึ้นแล้ว สีเฟิ่งเหนียนทั้งสองทำเรื่องแล้วเสร็จก็ลุกขึ้น ซ่านจางหายไป หวงหลงซื่อเห็นสองคนนั้นจากไปแล้ว ก็เพ่งสมาธิ มองท้องฟ้า วางบุตรสาวลงอย่างเบามือและลุกขึ้นยืน เอ่ยพึมพำว่า ข้าไม่อาจไว้ใจใคร ชินกับการมองคนในแง่ร้ายที่สุด เจ้าไม่มีทางให้ถอย แต่การกระทำยังคงทำให้ข้าพอใจ ดูท่าเมื่อก่อนข้ามองเจ้าผิดไปแล้ว หวงหลงซื่อยิ้มและหมุนตัว ดูคล้ายถามเองตอบเอง สีเฟิงเหนียน เจ้าย่อมไม่รู้ว่า ที่ผู้ท่องชุนชิวคนสุดท้ายยังไม่ออกจากชุนชิว เพราะถูกข้าจงใจปิดตำราเล่มนี้ ถึงได้เดินออกจากหน้าตำรานั้นไม่ได้ เรื่องมาถึงตอนนี้ ข้าไม่ปิดบังกักกันไว้อีก ช่วยเจ้าก็เหมือนช่วยตัวข้าเอง หวงหลงซื่อถอนหายใจ กล่าวว่า ผู้ใดตื่นจากฝันก่อน ข้าย่อมรู้ดี หวงหลงซื่อสูดหายใจเข้าออกลึกๆ ข้าบรรลุเขตขั้นอริยปราชญ์ได้แต่แรกแล้ว แต่จงใจกดไว้มาโดยตลอดเท่านั้น ข้ามอบอิสระจรที่แท้จริงให้เจ้า หวงหลงซื่อยกแขนขึ้น ขีดว่าแต่งแต้ม เขียนไว้ว่า ข้าเขียนชุนชิวคารวะฟ้าดิน พลิกหน้าตำราเปิดประตู ด้านหลังหวงหลงซื่อดังประตูใหญ่เปิดกว้าง คนผู้หนึ่งก้าวออกมาจากประตูด้านหลังนั้น เอ่ยเสียงเบาว่า ฟ้าดินย่อมคารวะข้า เช้าอำลาไปตี้เมฆสีสัน ไปตี้ในคัมภีร์โบราณ ระบุว่าคือหนึ่งในห้าจักรพรรดิสวรรค์ ควบคุมเทพพยดาแห่งประจิมทิศ หวังเซียนจือมองเมฆหลากสีสันที่รวมตัวเหนือศีรษะ พลันกระจ่างแจ้ง รู้ประวัติของตนเองโดยคร่าวๆ มิน่าถึงไม่ถูกกับเจินอู่ต้าตี้เทพแห่งบูรพาทิศ เมื่อธรรมกายของเจินอู่ต้าตี้กล้ำกลายทะเลสาบชุนเสิน หวังเซียนจือที่อยู่ในเมืองอู่ตี้ ถึงได้รู้สึกเจ็บแค้นชิงชังถึงที่สุด หวังเซียนจือ ไม่ขวางจิตวิญญาณสีเฟิ่งเหนียนให้ลอยล่องจากไปไกลและกลับมา สัมผัสได้ ถึงลมหายใจแผ่วเบาอ่อนโหยของสีเฟิ่งเหนียนที่นอนจมกองเลือด หวังเซียนจือจ้องมองท้องฟ้าทิศเหนือ ถามเสียงกังวานว่า ต้องไปต่อสู้บนฟ้าอีกหรือ ท้องฟ้าไม่ตอบคำถามหวังเซียนจือ แต่กลางโลกากลับมีเสียงตอบว่า ไม่ต้อง หิ่งห้อยเรืองแสงขนาดใหญ่พุ่งชนร่างสีเฟิ่งเหนียนที่นอนจมกองเลือด หวังเซียนจือขมวดคิ้ว เห็นสีเฟิ่งเหนียนกลับขึ้นมาคุกเข่าข้างหนึ่งแตะพื้น หนึ่งมือค้ำบนพื้น เอ่ยเสียงเบาว่า ไม่ต้องไปสู้กันบนฟ้าอีก หวังเซียนจือหรี่ตา มองสีเฟิ่งเหนียนที่มีวิญญาณจิตวิญญาณกายสมบูรณ์พร้อม นึกกลัดกลม ยังไม่ตายโดยสิ้นเชิงหรอกหรือ ชายชราอันดับหนึ่งแห่งใต้ล่า มองสภาวะการทางนั้นของหวงหลงซื่อแล้วเข้าใจอย่างรวดเร็ว เป่ยเหลียงอ๋องคนใหม่ เดินบนวิถีไม่ใกล้เหมือนกับหยวนชิงซันของเป่ยมัง อยากล้อมรวมสามศาสนาเข้าด้วยกัน น่าเสียดายขาดรูปลักษณ์แห่งสำนักหรู แต่หวังเซียนจือคาดไม่ถึงว่า หวงหลงซื่อจะกระทำเช่นนี้ ให้สีเฟิ่งเหนียนที่ท่องชุนทิวคนสุดท้ายได้ครองมหาใน การถ่ายโอนส่งต่อแบบนี้ มิใช่ว่าคนหนึ่งมอบให้อีกคนก็จะรับไว้ได้มันตอนสีเฟิ่งเหนียนเพิ่งขึ้นเขาบูตึง หวังชงโหลถ่ายโอนตบะต้าหวงถิงให้ สุดท้ายมอบให้ได้เพียงหกเจ็ดส่วน นับว่าเสียหายอย่างมาก ไม่อาจทำให้ซื่อจือเตี้ยนเซี่ยได้ครองอมตะ หวงหลงซื่อกระทำเช่นนี้ไม่ต่างจากการเดิมพันครั้งใหญ่ หากเขตขั้นที่มอบให้ไม่อาจทำให้สีเฟื่องเหนียนรับไว้ได้ทั้งหมด กลายเป็นก้ำกึ่งอริยปราชญ์ที่ไม่มีส่วนช่วยในตอนจบ เช่นนั้นคงได้เสียชื่อเอาตอนแก่ กลายเป็นเรื่องน่าขบขันครั้งใหญ่ อาการบาดเจ็บของหวังเซียนจือในตอนนี้ไม่ถึงขั้นชีวิต แต่ก็ไม่เบา โดยเฉพาะบาดแผลจากทวนบัดดล นับว่าน่าอนาถที่สุดครั้งหนึ่งในรอบ หกสิบ ปีของการเป็นยอดแห่งมรรคายุทธ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่บาดเจ็บหนักหรือเบา แต่หลังจากโดนอาวุธแล้ว ไม่ว่าจะพยากรณ์ทำนายอย่างไร ก็รู้ว่าตนเองหลบไม่พ้น สีเฟื่องเหนียนกอบทรายขึ้นมากำหนึ่ง ลุกขึ้นยืน และแบมือออก ทรายเหลืองปลิวตามลม ลอยขึ้นสูงเป็นสายกลางอากาศไกลออกไปแทรกซึมเข้าสู่เมฆเปี่ยมสีสัน เหมือนเศษโคลนเปลอะบนผืนแพรพันชั่วพริบตาทำลายความสง่างามนั้น สามวิญญาณจิตหกวิญญาณกายของสีเฟื่องเหนียนกลับเข้าร่างครบแล้ว ใบหน้าที่ถูกหวังเซียนจือฉีกเฉือน แม้ยังไม่สมานดีนัก แต่ลักษณะการทรงพลังไม่มีใดเปรียบ สีหน้าหวังเซียนจือสงบนิ่งแต่วูบไหวในใจเล็กน้อย แต่ความมุ่งมั่นอยากต่อสู้ไม่เคยพุ่งขึ้นสูงแบบนี้มาก่อน เหมือนคนผู้หนึ่งยืนตระหง่านบนยอดหอ ในที่สุดก็ได้เห็นคนที่สองเดินขึ้นมาบนยอดหอ ทางวรรณกรรมไร้ที่หนึ่ง ดังนั้นจึงดูแคลนกันเอง ทางยุทธไร้ที่สอง ดังนั้นจึงเข่นฆ่ากันเอง แต่ไรมาให้รุ่นหลังสำแดงฝีมือก่อน ตัวข้าไม่ขยับ บัดนี้ หวังเซียนจือถอยหลังหนึ่งก้าว อีกก้าวขึ้นหน้า ตั้งท่าเตรียมลงมือเป็นครั้งแรก สีเฟื่องเหนียนสืบเท้าออก ถือว่าสันวิเชียรดาบสั้นกลับหัว กล้าวที่สองเฉลบยาว ปรากฏปักเหมันดาบยาวเลื่องชื่อขึ้นอีกเล่ม ดาบสองเล่มที่ใบหน้าจิ้งจอกขาวมอบให้และให้ยืม เป็นเพื่อนเขาเดินทางในยุทธภพของหลีหยางและเปยมัง มือซ้ายถือว่าสันวิเชียร มือขวาถือปักเหมัน สองดาบอยู่ในมือ พุ่งว่าไปเบื้องหน้าหวังเซียนจือในพริบตา ฟาดฟันดาบปักเหมันลง หวังเซียนจือคิดซัดมือขวาออกใส่อกสีเฟื่องเหนียน วิญญาณจิตวิญญาณกายของฟานอองหนุ่มครบถ้วนแล้วก็จริง แต่ร่างพลังของเกาสู้ลู่ยังงนเงนใกล้ลม แต่ก่อนที่หวังเซียนจือจะลงมือ ดาบสั้นวสันวิเชียรก็ฟันขวางเข้ามา ถึงกับรวดเร็วกว่าหวังเซียนจือที่มีพลังสิบเอ็ดส่วน สองดาบดูสามัญธรรมดา นอกจากคำว่ารวดเร็วฉับไวแล้ว คล้ายว่าไม่มีความลี้ลับอัศจรรย์อื่นใด หวังเซียนจือยกศอกต้านดาบสั้น จากนั้นถอยกลูดออกไป สีเฟื่องเหนียนดังเงาตามติด รักษาระยะห่างภายในหนึ่งดาบ ดาบปักเหมันแทงตรงใส่บาดแผลจากทวนบัดดลบนร่างหวังเซียนจือ ฝ่ายหลังไม่หวาดหวั่น ปล่อยให้ดาบทิ่มแทงเข้ามาตามใจ แต่ชกหมัดใส่ลำคอสีเฟื่องเหนียน เปยเหลียงอ๋องหนุ่มปล่อยมือจากปักเหมัน ทะยานตัวขึ้นสูง หลบหลีกรอดพ้นกำปั้นบุดหวิด ลอยข้ามศีรษะมาอยู่ด้านหลังหวังเซียนจือ กำดาบปักเหมันที่ทะลวงออกจากร่างอันดับหนึ่งแห่งตายลา เนื่องเพราะไม่อาจปลูกเพาะกระแสปานต่อเนื่องบนตัวดาบ ดูคล้ายทำร้ายหวังเซียนจืออย่างสาหัส แต่แท้จริงแล้ว แฝงความในลบหลู่อย่างมาก ในที่สุดหวังเซียนจือก็ถูกบีบให้คิดเล็กคิดน้อย ตัดสินใจมั่นแล้ว ต้านหนึ่งดาบหรือหลายดาบก็ไม่เป็นใด ขอเพียงทำลายร่างพลังของสีเฟื่องเหนียนได้โดยสิ้นเชิง เช่นนั้นสถานการณ์ใหญ่ก็กำหนดมั่นแล้ว หวังเซียนจือไม่ได้หมุนตัวมาพิฆาตสังหาร แต่กระเด้งตัวถอยหลัง ใช้แผ่นหลังกระแทกชนสีเฟื่องเหนียน สีเฟื่องเหนียนเคลื่อนฝีเท้าหลบออกด้านข้างไปหลายก้าว ร่างหวังเซียนจือเฉียดผ่านไป ขณะที่ทั้งสองฝ่ายสบตากันนั่นเอง สีเฟื่องเหนียนก็ปาดหนึ่งดาบใส่คอหวังเซียนจือ หวังเซียนจือเร่งความเร็วฉับพลัน ก้มหัวหลบคมดาบวาวาบ ฝีเท้าซวนเซชนใส่ด้านข้าง ตบหนึ่งฝ่ามือใส่หัวไหล่สีเฟื่องเหนียน เปยเหลียงอ๋องนมจิกปลายเท้า หมุนตัวครึ่งรอบ ต้านฝ่ามือหวังเซียนจือด้วยคมดาบวสันต์วิเชียรที่ถือกับหัว หวังเซียนจือจากตบฝ่ามือ เปลี่ยนมาหนีบคมดาบด้วยง่ามนิ้ว คิดบิดดาบสั้นให้หักสะบั้น คาดไม่ถึง สีเฟื่องเหนียนฟันปักเหมันออกตามแนวขวาง ปลายดาบสะกิดผ่านด้ามดาบวสันต์วิเชียร ดาบสั้นหมุนคว้างไม่หยุด หลบพ้นง่ามนิ้วที่หวังหักสะบั้นดาบของหวังเซียนจือ ดาบวสันต์วิเชียรยังลอยหมุนอ้อมวนร่างชายชราไปหนึ่งรอบ สุดท้ายกลับเข้ามือสีเฟื่องเหนียน หวังเซียนจือหัวเตะออก สีเฟื่องเหนียนกระโดดปราดสูงขึ้น ชายชราเหวี่ยงหมัดออก ไม่หวังให้กำปั้นสัมผัสโดนตัว แต่ปะทุพลังหมัดแกร่งกล้าวเหนือชั้นกว่ากระบวนท่าทั้งหมดที่เคยมีมา เห็นได้ว่า หวังเซียนจือยังเหลือพละกำลัง สีเฟื่องเหนียนแฉลบว่าหายวับไป ไปปรากฏตัวห่างไปหลายจัง สองมือกำดาบ แขนเสื้อสะบัดพลิ้ว ซ่อนแฝงความลี้ลับอัศจรรย์ไว้เช่นกัน หวังเซียนจือตะลุยไปเบื้องหน้าพลางหัวร่อรา ไม่เด็ดขาดถึงขั้นนี้เชียว สีเฟื่องเหนียนไม่ตอบ ก่อนหวังเซียนจือจะมาถึงตรงหน้า สีเฟื่องเหนียนโยนดาบวสันต์วิเชียรขึ้นกลางหาว มือซ้ายมาจับดาบปักเหมันพร้อมมือขวา พุ่งตัวไปทางหวังเซียนจือ ทั้งคู่แทบจะชะงักฝีเท้าไปเล็กน้อยพร้อมกัน จากนั้นบนสนามประลอง หวังเซียนจือไปถึงที่ใด ล้วนปรากฏอีกเงาร่างหนึ่ง จากนั้น รวมกระโจนเข้ามาเข็นฆ่าสังหารสีเฟื่องเหนียน ส่วนชายหนุ่มยังคงโถมพุ่งไปเบื้องหน้าโดยไม่ลังเล ฟันดาบปักเหมันใส่ที่ว่างซึ่งไม่มีเงาร่างของหวังเซียนจือ ชั่วพริบตาต่อมา พลันปรากฏหวังเซียนจือร่างหนึ่งถลาถอยหลังไปหลายจัง หน้าผากมีรอยเลือด โลหิตค่อยๆผุดซึมออก หวังเซียนจืออีกหลายร้อยร่างก็ซ่านจางจนสิ้นในชั่วขณะเดียวกัน สีเฟื่องเหนียนประชิดใกล้ต่อเนื่อง ชี้แตะเบื้องหน้าหวังเซียนจือด้วยปักเหมัน แต่ละดาบเพียงแตะต้องเท่านั้น แต่รอยแผลเล็กๆปรากฏบนร่างหวังเซียนจือ ไม่เปิดโอกาสให้หวังเซียนจือประชิดตัวได้สำเร็จ แต่ทุกครั้งกลับทิ้งร่องรอยบนร่างหวังเซียนจือได้ วสันต์วิเชียรที่ถูกโยนขึ้นฟ้า ลอยไปถึงจุดสูงสุด เริ่มร่วงตกลงมา หวังเซียนจือ หมดความอดทนต่อแผนเล่นงานน่ารำคาญเช่นนี้ เดินหน้าประชิดตัว ถูกปักเหมันทิ่มแทงเป็นแผลลึกขึ้น แต่ก็เข้าใกล้สีเฟื่องเหนียนมากขึ้นทุกทีเช่นกัน ช่วงคับขันอันตรายครั้งหนึ่ง คือฝ่ามือของหวังเซียนจือเกือบหักคอสีเฟื่องเหนียน ปักเหมันก็เกือบสะบั้นวางเอวหวังเซียนจือ วสันต์วิเชียรร่วงตกลงมาใกล้สนามประลอง ผืนแผ่นดินกว้างใหญ่ใต้ฝ่าเท้าของทั้งคู่แตกเป็นร่องหลุมไม่อาจทนดู แต่ไม่ว่ากระบวนท่าของทั้งสองจะลักษณาการปานสายรุ้งอย่างไร ภายในรัศมีหนึ่งจ้างจากจุดที่ทั้งคู่ยืนอยู่ ทรายเหลืองกับราบเรียบ ไม่ขยับแม้แต่เม็ดเดียว แพ้ชนะอยู่ในชั่ววินาทีแล้ว หวังเซียนจือออกแรงสิบสองส่วน แต่ยังคงตกอยู่ในสภาพถูกดาบช้าเฉือนเนื้อเถือหนัง วสันต์วิเชียรร่วงมาอยู่เหนือศีรษะสีเฟื่องเหนียนหนึ่งจัง สีเฟื่องเหนียนซึ่งถนัดซ้ายปะทุขุมพลัง พื้นที่สำแดงฝีมือถูกหวังเซียนจือบีบอัดจนถึงที่สุด หากไม่มีกระบวนท่าใหม่ ย่อมยากรอดพ้นความตาย แต่ขอเพียงขอคว้าดาบวสันต์วิเชียรไว้ได้ ก็เปลี่ยนแปลงพลิกผันได้ เนื่องเพราะกระแสปราณของหวังเซียนจือ แม้ยิ่งต่อสู้ยิ่งกล้าแกร่ง แต่ก็ใกล้ถึงตอนจบ นาทีสุดท้าย สีเฟิ่งเหนียนยอมถูกชกหนึ่งหมัด เพื่อคว้าวสันต์วิเชียรเอาไว้ ขอเพียงรับได้ สถานการณ์การต่อสู้ย่อมพลิกผัน แต่หวังเซียนจือถึงกับชกออกเพียงครึ่งหมัด และหยุดชะงักทาราง หนึ่งลมปราณใกล้สิ้น ถึงกับหมุนเวียนถอยกลับพันลี้อีกครั้งอย่างผิดจากที่คาดการ ประกอบขึ้นเป็นกระแสปราณใหม่ที่มีลักษณะการไพศาล กระแสปราณโคจรหมุนเวียนของการต่อสู้ระหว่างเขตขั้นเดียวกัน คำว่าโคจรอยู่ข้างหน้า คำว่าหมุนเวียนอยู่ข้างหลัง ความเร็วของการไหลเวียนทำให้คลองความได้เปรียบ แต่ชั่วพริบตาระหว่างเปลี่ยนถ่ายกระแสปราณ ล้วนตัดสินเป็นตายได้ การต่อสู้ปิดท้ายกระดานในโลกล่าของหวังเซียนจือ เคล็ดลับอยู่ที่คำว่าถอยกลับ หวังเซียนจือเก็บครึ่งกำปั้นกลับโดยไม่มีเค้าลางมาก่อน จงใจปล่อยให้สีเฟิ่งเหนียนคว้าวสันต์วิเชียรได้ตามสะดวก เพื่อหมุนเวียนกระแสปราณถอยกลับให้เสร็จสิ้น จากนั้นย่างออกหนึ่งก้าว ตามติดด้วยก้าวที่สอง จู่โจมปลิดชีพ ทันใดนั้น หวังเซียนจือก็เผยสีหน้าแปลกประหลาด สีเฟิ่งเหนียนไม่ได้คว้าดาบวสันต์วิเชียรที่ใกล้เพียงลัดนิ้วมือ หวังเซียนจือชักมือกลับเพื่อเปลี่ยนถ่ายกระแสปราณ สีเฟิ่งเหนียนกลับชักมือกลับเพื่อออกดาบต่อเนื่อง กลับกลายเป็นว่า สีเฟิ่งเหนียนลงมือฉวยโอกาสก่อน ยิ่งทำให้หวังเซียนจือคิดไม่ถึงก็คือ ดาบปากเหมันของสีเฟิ่งเหนียน กระซวกแทงรอยต่อระหว่างกระแสปราณเก่าและใหม่อย่างแม่นยำไม่ผิดพลาด ไม่ใช่หัวใจ ไม่ใช่ลำคอ แต่เป็นจุดปราณที่ดูคล้ายไม่สลักสำคัญ สีเฟิ่งเหนียนโถมพุ่งไปเบื้องหน้า มือซ้ายกดบนสันดาบ หวังเซียนจือถูกผลักดันถอยหลังไปหลายสิบจัง กระแสปราณแตกกระเจิงกระทันหัน ผมขาวปลิวสยายยุ่งเหยิง สีเฟิ่งเหนียนยกดาบเอียงขึ้น ตวัดร่างสูงใหญ่ของหวังเซียนจือให้ลอยสูงเหนือพื้น ไม่ได้ชักดาบปักเหมันซึ่งใช้สกัดกระแสปราณออก แต่คลายมือขวา มือซ้ายรีบคว้าดาบวสันต์วิเชียรที่ลอยตามติดอยู่ด้านหลังไว้ กระซวกแทงทะลุกะโหลกหวังเซียนจือ ทั้งดาบปักเหมันและวสันต์วิเชียรลอยนิ่งไม่ขยับเขยื้อน เท่ากับแขวนหวังเซียนจือไว้กลางอากาศ